สวัสดีครับ JM adi มาแล้วครับผมมาก็มาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush เช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีกาชามาใหม่ครับผมเป็นกาชา 5 สเต็ปฉลอง 180 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกชุดที่ 3 นะครับผมนะ หน้าตู้ก็จะมีตัวที่ buff ใหม่มานะครับผมมีโซบะมีเอสมีฮินะแล้วก็มีเฮมเมโปนะครับผมนะ ตู้นี้ตัวที่เด่นๆที่สุดเลยที่อยากได้เลยก็จะเป็น S กับ หน้ากากโซบะที่อยู่หน้าตู้ แต่จริงๆมันมีตัวมากกว่านั้นนะผมมีทั้งดอรี่โดมีทั้งโบกี้มีทั้งอะไรนะแปซิฟิต้าด้วยนะครับ แล้วสเต็ปฟรีหลายๆ คนเปิดออก4ดาวนะผมจะบางคนได้อะไรนะโบกี้ผมไปเปิด ไอดีลองได้โบกี้นะครับผม แต่ไอดีหลักไม่เกลือ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ยังดีที่ยังได้โคล่านะผมไปครับผมมาเราจะสุ่มทั้งหมด3รอบเลยนะผมสเต็ปฟรีสเต็ปแรกข้ามพลาดเลยนะฮะใครๆก็สุ่มได้นะ มันชอบออกด้วยนะโอ้โหแต่ไอดีนี้มันไม่ได้ว่ะ ไปครับผม น่าจะข้ามนะข้ามไปเลยดีกว่านะครับผมนะสเต็ปฟรีไม่มีอะไรนะฮะ ดวงผมมันชอบเป็นอย่างนั้นไปนะผมนะใครที่สนใจไอดีสวยๆแบบนี้ก็นัดรัฐพลนะผมตอนนี้ ราคาพิเศษด้วยนะครับผมนะ สามารถทักไปหาพี่นัทได้นะครับผมนะ ราคาโคตรถูกบอกเลย ไปครับผม อย่าลืมบอกว่ามันจากช่อง JM adi ด้วยนะครับผมสเต็ปที่2 30 เพชรการันตี4ดาว1ตัวครับผมและมันได้ ตัวออฟเหรียญด้วยนะครับผมนะ ออฟเหรียญ2อันต่อ1รอบนะ แต่ผมยังไม่ดูว่ามันคืออะไรเขาไปดูอีกทีหนึ่งไม่มีทองสักอย่างเลย มาการันตีที่
手も足も出せねえぞ。
มีแถมมา1 ตัว เป็นโอ้โหเบบี้ไฟฮะ
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
ได้เบบี้ไฟมาไปฮะดูซิอีกตัวนึงจะเป็นตัวอะไร
手も足も出せねえぞ。
เป็นสายวิ่ง เป็นโอ้โหได้เพโรนานะครับ โอ้โหได้อย่างไรเนี่ย เราจะไปดูก่อนว่าเราได้เขาจะให้เศษเหรียญไอออฟเหรียญอะไรเรามานะฮะ โอ้ลิ้นพันกันเลยช่วงนี้ โอเคไปดูของขวัญพิเศษ ออฟ18เลยนะ18สายโลเกีย แล้วก็ ใครวะเกตเตอร์กับโลเกียนะออฟ 18% นะครับผมนะก็ถือว่าคุ้มนะ ใช้เพชรแค่130เพชร และออฟเหรียญ18 2ตัวโห คุ้มว่ะ จัดดีไหมเนี่ย เฮ้ย ธงแดง27ฟูแดงโอ้โหมีมา1ตัวด้วยโอเคสเต็ปนี้ไม่การันตีนะผมได้ออฟเหรียญนะ มาฮะ ดวงมาแบบนี้ค่อยดีหน่อยนะฮะจะได้มีกำลังใจกดต่อไปฮะเป็นสายหมัดครับ มาดูซิว่าจะเป็นโอ้โหได้ขัวลาหมัดแดง โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด คนอื่นเขาได้รีเจนกันตุ้ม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  เป็นยังเราข่อยคือบ่ได้ยังเลยโอ้ย GM ได้โปรดเมตตาข้าน้อยด้วยมาผมสเต็ปที่4ฮะ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ดวงมันก็เกินไป โอ้โหดำหมดเลย ข้ามเลยแล้วกันนะไม่ลุ้นโอ้โห เกิน เพิ่งได้3ตัวเขาได้ 4-5 ตัวกันนะฮะไปฮะ step ที่5ฮะ ไม่การันตีหรือเปล่าใช่ไหม step ที่5มันไม่การันตีนี่หว่าการันตีแค่30เพชร แนะนำทุกคนสุ่มแค่30เพชรนะฟรีกับ30เพชรก็พอนะฮะเฮ้ยมา3คน กล้องดำธงทองว่ะ32 GR ด้วย ภูทองมันต้องเป็นธงทองมาแล้วแหละเอ้ย ธงตัวสุดท้ายนะผม มาดูกันซิว่าเราจะได้ตัวอะไรฮะ รอบแรกครับ รอบแรกมาเป็นสายหมัดหน้าตู้แน่นอนเป็นเฮ้ยได้เอสหมัดเพลิงนะฮะโอ้โห buff มาโคตรแรงเลยตัวนี้บอกเลย skill เดียวหายนะ ใช้ skill 1ตามด้วย skill 2ยังไงก็แตกนะครับผมนะ critical เพิ่มขึ้นสัก 500% นะ น่าเล่นน่าเล่น อ๋อมันการันตีตัวละคร pick up โอเคขออภัยฮะพอดี step สุดท้ายมันไม่ขึ้นให้พวกผมอ่านนะ ไปครับผม step ฟรีรอบที่2โอ้โห ดวงการันตีของฟรีไม่ได้อะไรอีกแล้วข้ามฮะ โอ้โห มาขิงกันหน่อยครับผมใครที่เปิด step ฟรีแล้วได้อะไร กันบ้างครับผมมาขิงผมหน่อยผม น่าจะโดนขิงจัดๆเลยนะคลิปนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ S มาตัวเดียวหัวอะไรเนี่ย ขอ legend สวยๆสักตัวหน่อยทั้งที่ตู้นี้มันมีตัวเด็ดๆอยู่นะโอ้โหการันตีหนึ่งเฮ้ย มันมีคำว่าปุ้ม ธงแดงว่ะ มาดูซิว่ามันจะเป็นตัวอะไรหน้าตู้หรือเปล่า เป็นหน้าตู้หรือเปล่า มาเป็นสายลู่อย่าบอกนะว่า โอ้โหนี่นะโอ้โหนี่น่าเป็นสลิงแมนเลยนะบับมาทำไมโอ้โห ก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนเดิมนะ โอ้พี่ฮีนะ ดูฮะดูดวงผมนะ หลายๆคนเขาเปิดได้อะไรแปซิฟิต้าได้โบกี้ ส่วนเราได้อะไรได้ฮินะได้เพโลน่าจะบ้าตาย โอ้ไม่นะฮะไม่มีอะไรอีกแล้วข้ามครับ โอ้โห โอ้ เช็คดวงด่วนครับวันนี้เช็คดวงด่วนนะ ไม่ได้อะไรเลยฮะ ไปครับ step ที่3การันตีเศษ ออฟเหรียญนะฮะ ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วครับผมข้ามครับโอ้โห โอ้ยเมื่อคำสิว่าเจ้าก็ได้ให้คอยแหน่จากตัว2ตัว เกินไปนะผมนะ ไอดีหลักผมไม่สุ่มละที่แรกว่าจะสุ่มสัก31ผมไม่สุ่มละ ผมดองแม่งดีกว่า รอเอา <coughs> การันตี EX 6.5 ปีดีกว่า มาผมการันตี pick up ดูการันตี pick up ดูเกมมาทำกับผมครับผมโอ้โห การันตี pick up โอ้โหอะไรวะเนี่ยฮะ บอกเลยว่าคลิปนี้เกลือจัดจัดจะบอกนะเป็นฮีนะ โอ้โห พระเจ้า
きなね。
พระเจ้าช่างกลั่นแกล้งนะฮะ โอ้ไม่ได้อยากได้ตัวหน้าตู้ อยากได้ตัวอื่น ทำไมคนอื่นเขาเปิดได้ดีจังวะ โซบะก็ยังดีนะ เออ ฮีนะมาจนได้สเต็ปฟรีครับผมไปฮะ ขอหน่อยขอหน่อย ขอสักรอบหน่อยฮะ ขอสักตัวหน่อย ไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้ทุกคนข้ามฮะ คนมันไม่มีดวงมันก็ไม่มีดวงอยู่ดีว่ะโอ้โห ดวงผมมันโคตรกุดเลยนะทุกคนดวงหางเต่าเขาเรียก <laughs> เอาไม่นะ ไม่ค่อยถูกกับการเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่นะฮะ ซื้อหวยไม่เคยถูก ปีละครั้งก็ยังไม่ถูกโอเคครับไปฮะสเต็ปที่2 30เพชรการันตี4ดาว1ตัวครับผม ไปโอ้โหมาคนนี้อีกแล้ว ไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้โหใจร้ายมาก มันใจร้ายมากนะครับผมนะโอ้โห ดู คนอื่นเปิดเอาตุ้มเอาตุ้มเอาสเต็ปฟรีได้ 2-3 ตัวดูผมสิ่งที่ผมได้ ฮีนะ โอ้ได้ซีซ่าโอเคมันก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิมเลยโอ้โห ใจร้ายมากครับ สายวิ่งครับผมหน้ากากโซบะมาแล้วโอ้ย <laughs> อ้าวไม่ได้อย่างได้เลย เฮเมโป้นะครับโอ้โห นี่ดวงฉัน ดวงฉันไปไหนหมดกลับมา จะบ้าตายฮะ มาครับผมสเต็ปนี้ไม่การันตีนะ โอ้ยแต่32ธงทองภูทองแบบนี้ขอสัก4ตัวได้ไหม อย่างน้อยก็เป็นธงทองหรอกวะ มาดูสิ ขอดีเจนเด็ดๆสักตัวมา ไปครับ มาถึงแล้วเป็นสายโล่อย่าบอกนะว่า โอเค โอ้โหเกือบจะไม่ดีแล้วโหได้อะไรโบกี้มานะ ค่อยสบายใจหน่อย ถือว่าได้โบกี้มา1ตัวก็ถือว่า คุ้มละนะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ถึงคนอื่นเขาจะได้เยอะกว่านี้ก็เถอะนะฮะโอ้โห และแล้วเฮ้ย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 สเต็ปนี้ว่าไม่ได้นะ มาครับ เฮ้ย2ตัวว่ะ มาครับผมสายหมัดเป็น S ไหม โอเค S มาอีก1ตัวครับผม เปลี่ยนเป็นทองได้ไหมโอ้โหฟังก็จะหมดแบตจะหมดละ เป็น S อีกตัวหนึ่งมา S S โอ้ยฟรีทาโร่ เสียดาย พี่ทาโร่มาทำไม ไปครับผม สเต็ปสุดท้ายส่งท้ายกับคลิปนี้มาดูซิว่าตัวละคร pick up เราจะได้ตัวอะไรนะ ไปครับ ไปฮะ เดี๋ยวอันนี้เราก็มาแจกเหมือนเดิมนะแจกเพชรหมดเดี๋ยวมาแจกนะครับ <laughs> เฮ้ยส่งท้ายกันแบบสวยๆครับทุกคน ธงทองฮะ32 GR เป็นภูทองฮะ ขอธงทองสัก3ตัวฮะ ธงทองมา1ครับ ธงแดงมา1ครับ ตัวแรกเป็นสายโล่อย่าบอกนะว่า เฮ้ย สโมเกอร์ครับผมนะ โอ้โห
เนี่ยที่มีตัวเงินตัวทองอะ
มาครับผม ธงสุดท้ายธงทองส่งท้ายครับผม
ได้เลย
เป็นสายวิ่งฮะ ขอโซบะสักที ได้หน้ากากโซบะโอ้โห โคตรดีใจเลย ไม่ได้ตัวอะไรเลย
สุ่มฟรีได้เลย
พี่ไม่ได้อะไรสักสเต็ปเลย โอ้โห สุดยอดนะคลิปนี้ฮะ บอกเลยว่า มันทำให้ทุกคนดูแล้วไม่อยากเปิด
เฮ้ยแต่บางคนดวงดีก็ได้นะเหมือนผมอะ
ใช่ไงเน็ตทีวีเขาเปิดสเต็ปฟรีได้80ฟิต้านะเพราะผมเปิดไอดีเด็กไอดีหลักเท่านั้นแหละ
แต่หลังจาก
โคล่า
สุ่มฟรีได้ปุ๊บไปสุ่ม30ไม่ได้เลย
ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับผม โอ้โห เกือบจะไม่ได้อะไรแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจ็บหนักครับ